สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พามาเบิ่งผลงานเนาะครับอ่า บักซีดาหงเป่าซื้อเนาะครับ หลังจากที่ ลงมือปลูกไปอ่า ต้นนี้น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ปีเนาะประมาณปี ปีนิดๆครับ เนื่องจากว่าอ่าเฮาได้กิ่งพันธุ์มาเฮาก็เลยมาลงเพิ่มเนาะครับ ตอนแรกว่าจะไปลงบ้าน อ่าที่อำนาจแต่ว่าเอามาลงที่อุบลดีกว่า อ่าตอนนี้ ก็คือเริ่มได้ผลแล้วนะครับ มันจะมีผลมันหลงออกตอนแรกนี่ สองลูกครับ สองลูกมีลูกนี้กับลูกนี้ครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า ข้างใน ตอนนี้คือบ่ทันได้รู้ครับบ่บ่ทันได้เคยกินเลยตัวนี้ว่ามันมันเป็นแบบใดแต่ว่า อันนี้คือชุดแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาให้พี่น้องเบิ่งสดๆเลยครับ อ่า
เกือบมันบ่เปิดมึง
เกลือมันบ่เปิดเบิ่ง อืมพาเครื่องเลยบ่
บ่
เอาบากเอานะ
อืม
โอเค อืมนี่ครับ รับประกันความกรอบแน่นอน โอ้เนี่ยครับ เม็ดเม็ดแทบจะบ่มีเลยครับ เนี่ยครับ เนื้อ โอ้โหครับเป็นตะออนซ่อนเนี่ยครับ อ่า ผลงานครับผลอ่า ชุดชุดหลังนี่เข้ามาเข้าได้มาเนาะครับ จะมีจะมีหงเป่าซื้อมาสามต้นเนาะครับ มีต้นมีต้น อ่าสี่ต้น มันต้นมันหน่อย <laughs> แนมมาเห็นอยู่อยู่อยู่ข้างอยู่ข้างอ่าข้างๆต้นหนึ่งแล้วอยู่นี่ต้นหนึ่งแล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะสองสองต้นนะครับ ที่นี่จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีถุงขาวๆนะครับ ที่ผมห่อไว้ ตอนเนี้ยอยู่ในต้นนี้ น่าจะ น่าจะบ่ต่ำกว่าสี่สิบลูกครับสำหรับต้นน้อยๆนี่นะครับ เป็น เป็นชุดแรกสำหรับปีนี้นะครับ ที่เฮาสิได้ ลองชิมนะครับสำหรับ อ่า พี่น้องนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ทักทักมาก่อนเลยนะครับ มาจองก่อนเลย เพราะว่า น่าจะใส่เวลาอยู่ประมาณบ่น่าจะเกิน อ่าสองเดือน น่าจะได้กินครับชุดนี้ เพราะว่าตอนนี้เริ่มห่อไปแล้วนะครับ
ซิมซิม
อ่ะเดี๋ยวตากล้องเพิ่นอยากชิม หรือว่าให้ผมชิมอ๋อเดี๋ยวผมชิมก่อนครับเนี่ยครับปาดออกมา
บ่
อืม บอกเลยสิฮะว่า หวานอีหลี สุดยอดอะ
อืม
ทั้งหวานทั้งกรอบแบบ
อืม
คือเขา เขาลืม feel แบบเวลาเวลาไปซื้อบักซีดากินได้เลย นี่แต่แบบ เวลาเขากินจากสวนแบบสดๆนะครับ ความรู้สึกมันแบบ อืม เบิ่งจะจะ โอ้เม็ดแถบบ่มีเลย อ่ะ ของแท้เลยเธอเอ้ยเบิ่ง ครับผมก็ฝากสำหรับพี่น้องนะครับ ที่กำลังอยากอยากลองปลูกนะครับ อยากลองปลูกอ่า บักซีดา ว่าต้องการสายพันธุ์ใดอย่างต่างๆนะครับ อ่า อันนี้ผมแนะนำนะครับ สายพันธุ์นี้เลยครับหงเป่าสือ ถือว่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะครับอยากปลูกอย่างลองได้ครับบ่ต้องมีพื้นที่หลายครับเฮาอยู่ในเมืองเฮาปลูกหม่องละสามสี่ต้นหม่องละต้นเฮาก็ได้กินครับ ปลูกไว้กินครับบ่ได้ปลูกไปอ่าเพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพหลักอย่างนะครับเฮาปลูกไว้กินอย่างน้อยๆเฮาก็ได้กินของที่ปลอดสารนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปแค่นี้ครับ เจอกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ